สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีหนังสือวรรณกรรมเด็กที่น่าสนใจมาแนะนำ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าสำรวจสัตว์น้ำ ซึ่งภายในหนังสือเล่มนี้ก็จะแบ่งสัตว์น้ำไว้ 3 ประเภท คือ สัตว์น้ำจืดสวยงาม สัตว์ทะเลน่ารัก และสัตว์ทะเลลึกน่ารู้ เรามาเปิดที่หน้าแรกกันเลย สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อฟองน้ำ พี่เป็นนักดำน้ำที่เก่งมากๆ พี่จะพาน้องๆ ไปดำน้ำดูสัตว์น้ำที่น่าสนใจหลายชนิดเลยล่ะ พร้อมไปกับพี่ฟองน้ำหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาดำน้ำไปด้วยกันเลย
ปลาน้ำจืดสวยงาม เป็นปลาน้ำจืดที่จะเลี้ยงในตู้ปลาเป็นส่วนใหญ่ โดยคนจะนิยมเลี้ยงเพื่อความสวยงาม ปลาจะมีลักษณะสีสันสวยงาม หลากหลายชนิด 1. ปลาคาร์ฟ 2. ปลาหมอสี
3. ปลาซักเกอร์ เป็นปลาที่รักความสะอาด ทำให้ทุกคนให้ชื่อว่าปลาดูดฝุ่น 4. ปลาหางนกยูง เป็นปลาสวยงามที่มีประโยชน์มาก เพราะสามารถช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ 5. ปลาทอง เป็นปลาสวยงาม คนนิยมเลี้ยง เพราะเชื่อว่าเป็นปลามงคล หนูหนูเห็นสัตว์เหล่านี้ไหม
ต่อไปเรามาดูสัตว์ทะเลแนวปะการัง แนวปะการังใต้ทะเลในน้ำอุ่นอาจมีแนวปะการังที่ดูเหมือนหิน แต่ความจริงแล้วเกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ มากมายที่อยู่รวมกัน แนวปะการังมีชีวิตเหมือนบ้านอันวุ่นวายของสัตว์ที่มีสีสันสดใสอาศัยรวมกัน แต่ก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างเปราะบาง เพราะถ้าอุณหภูมิของน้ำทะเลเพิ่มขึ้น ปะการังอาจตายได้
เรามาดูกันเลยว่าสัตว์แนวปะการังมีอะไรกันบ้าง 1. ปลาการ์ตูน ความสามารถพิเศษของปลาการ์ตูนก็คือ ตัวผู้สามารถเปลี่ยนเพศเป็นตัวเมียได้ ปลาการ์ตูนหรือที่น้องๆรู้จักในชื่อปลานีโม่เป็นปลาอาศัยอยู่ในปะการัง และอยู่รวมกันเป็นครอบครัว และเป็นปลาที่หวงถิ่นมากๆ น้องๆดูสิ มีปลาการ์ตูนน่ารักหลายตัวลอยมาเล่นน้ำกับพี่ฟองน้ำด้วยล่ะ ต่อไปมาดูปลาโลมากัน โลมาไม่ใช่ปลา เพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ต่อไปมาดูม้าน้ำ ม้าน้ำมีความพิเศษก็คือ ตัวผู้จะอุ้มท้องและคลอดลูกแทนม้าน้ำตัวเมีย และยังมีเต่าทะเลและปูเสฉวนอีกด้วย น้องๆหาสัตว์เหล่านี้เจอไหม มีปลาดาวและมีเม่นทะเลด้วยนะ
สัตว์ทะเลลึกนะคะ ก็คือปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกที่มืดมิดและแสงแดดส่องไม่ถึง ปลาทะเลลึกนั้นมีรูปร่างเหมือนสัตว์ประหลาดพบเห็นได้ยากแต่มีความสนใจมากค่ะ
ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า สัตว์ในทะเลน้ำลึกมีอะไรกันบ้าง 1. หมึกแวมไพร์มีผังผืดเชื่อมต่อกันระหว่างหนวดแต่ละเส้นจนดูคล้ายเสื้อคลุม 2. นะคะ วาฬหัวทุย อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง และเป็นวาฬชนิดที่ดำน้ำได้ลึกที่สุดค่ะ นอกจากสัตว์สองชนิดนี้แล้ว ยังมีหมึกยักษ์ปลาตกเบ็ดอีกด้วยนะ ทำไมตรงนี้มืดจัง พี่ฟองน้ำมองไม่เห็นเลย น้องๆหาสัตว์เหล่านี้เจอไหม ปลาตกเบ็ดและหมึกยักษ์
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือวรรณกรรมเด็กเล่มนี้น้องๆเจอปลากันกี่ชนิดคะถ้าเจออย่าลืมบอกพี่ๆด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย